ข้อมูลจากระบบข้อมูลการใช้จ่ายภาครัฐ ประกอบกับข้อมูลงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 กรมชลประทาน เป็นหน่วยจัดซื้อที่มีโครงการมากที่สุด จำนวน 45,766 โครงการ มูลค่าโครงการรวม 20,896 ล้านบาท และจากฐานข้อมูลการตรวจรับข้อร้องเรียนของสำนักงานปปช.พบว่าการทุจริตในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นพฤติการการทุจริตที่มีการร้องเรียนกล่าวหามากที่สุด สำนักงานปปช.นครสวรรค์และชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนครสวรรค์ รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ว่า โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองโพฝั่งซ้าย อำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ อยู่ในรายการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณูปโภคของรัฐ อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน ดำเนินการไม่แล้วเสร็จตามอายุสัญญา ก่อปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ส่งผลให้ช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำทำการเกษตร และในช่วงน้ำหลากก็เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่
เนื่องจากว่าโครงการของกรมชลประทานนะคะ เท่าที่เราตรวจสอบข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะของกรมชลประทานเนี่ยเป็นหน่วยงานได้รับงบประมาณในการก่อสร้างในการจัดซื้อจัดจ้างตรงนี้สูงมากในหลากหลายพันล้านนะคะ แล้วก็โครงการนี้นะคะจากสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์กับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้ลงพื้นที่นะคะแล้วก็ดูข้อมูลการแล้วก็ส่งข้อมูลดังกล่าวเนี่ยค่ะมาให้ทางสสรนะคะในโครงการแท็กทีมของเราคือโครงการต้านและลดการทุจริตนะคะโดยประเด็นมีประเด็นพื้นที่เสี่ยงตรงนี้ว่าจากการที่เข้าไปสำรวจแล้วเนี่ยโครงการนี้มีการก่อสร้างใช้งบประมาณสูงถึงประมาณ600ล้านนะคะระยะทางในการดำเนินการก็ประมาณ200กิโลเมตรแล้วปรากฏว่าประชาชนก็ไม่ได้รับประโยชน์ในการสร้างอ่างเก็บน้ำตรงนี้และที่เป็นคลองส่งน้ำลงไปนะคะประชาชนได้ใช้น้ำไม่สมประโยชน์กับงบประมาณที่ได้รับเนื่องจากมันมีปัญหาข้อขัดข้องหลายอย่างการบริหารจัดการโครงการนะคะที่ดินนะคะไม่สามารถเวนคืนได้เพราะฉะนั้นการดำเนินโครงการก็ไม่สามารถดำเนินการได้เต็มโครงการนะคะมันก็จะทำให้มันมีการยืดเยื้อของระยะเวลาในการตามสัญญาจ้างว่าไม่สามารถจะดำเนินการตามสัญญาจ้างให้แล้วเสร็จตามสัญญาเนื่องจากว่าผู้รับจ้างไม่ได้รับการส่งมอบที่ดินที่จะไปดำเนินการได้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นที่มาของการที่ทางเรามองเห็นว่าตรงนี้มันมีความเสี่ยงนะคะแล้วก็ไม่คุ้มค่าในการที่ประชาชนก็ไม่ได้รับประโยชน์จากน้ำที่เขาจะต้องไปใช้ในการเกษตรทางแท็กทีมนะคะโดยร่วมมือกับทางหน่วยงานต่างๆนะคะเราก็ร่วมลงมาดูในพื้นที่
โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองโพฝั่งซ้าย อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 กรมชลประทาน ระยะทางประมาณ 200 กิโลเมตร งบประมาณทั้งสิ้น 594 ล้านบาท กำหนดสิ้นสุดสัญญา 29 สิงหาคม 2563 วัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาและบริหารจัดการน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำได้รับความสะดวกในการใช้น้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งประชาชนมีความต้องการใช้น้ำในปริมาณมาก
ระบบส่งน้ำคลองโพนะครับฝั่งซ้ายลักษณะโครงการเป็นคลองส่งน้ำนะครับแล้วก็คลองระบายน้ำความยาวทั้งหมดนะครับประมาณเกือบ200 กิโลเมตรนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างก่อสร้างผลงานก็ประมาณ 75% ทีนี้ ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อโครงการแล้วเสร็จเนี่ยคือในส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยครับพื้นที่ชลประทานเนี่ย 48,800 ไร่นะครับ สามารถ ช่วยเหลือการเกษตรนะครับแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่นะครับในอำเภอชุมตะบงนะครับของนครสวรรค์แล้วก็อำเภอลาดยาวน้ำนะครับเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นความต้องการของราษฎร ชาวบ้านนะครับในการทำการเกษตรโครงการเสร็จแล้วเนี่ยช่วยประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ
โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำคลองโพฝั่งซ้ายอำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทานระยะทาง 200 กิโลเมตรงบประมาณร่วม 600 ล้านบาท แต่โครงการมีปัญหาก่อสร้างไม่แล้วเสร็จตามสัญญาและยังมีปัญหาการเวนคืนที่ดินทำให้ปปช.แท็กทีมร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการ
โดยชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนครสวรรค์เราจะมีคณะกรรมการชมรมเราก็ได้ทำโครงการร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์คือ Watch and Voice คือโครงการจับตามองและเฝ้าระวังความเสี่ยงต่อการทุจริตที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอต่างๆ เราได้เดินทางมาที่อำเภอชุมตะบง มีจุดหนึ่งที่บริเวณคลองส่งน้ำคลองโพซึ่งจะเป็นบริเวณที่มีปัญหาสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตเพราะการดำเนินการตามโครงการส่งน้ำคลองโพเนี่ยใช้เวลา 6 7 8 ปีแล้วยังไม่แล้วเสร็จและการดำเนินงานก็ส่งผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่เช่นถนนหนทางในการสัญจรผ่านมาผ่านไปกองวัสดุต่างๆก็กีดขวางการเดินทางในช่วงน้ำท่วมหรือฝนตกมากๆก็ทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำไหลหลาก นะครับทำให้การเดินทางหรือการอาศัยอยู่ในพื้นที่ลำบากแล้วก็เกิดปัญหาได้อีกทั้งคลองส่งน้ำก็ไม่สามารถดำเนินการได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายซึ่งตรงนี้เราก็ได้รับเรื่องไว้แล้วก็ได้นำเสนอไปที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะได้ลงมาปักหมุดแล้วก็ถอนหมุดเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
สภาพปัญหาซึ่งเกินกำหนดสัญญาส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน บางพื้นที่ยังไม่ได้เวนคืนที่ดินส่งผลให้ไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ให้แก่ผู้รับจ้างได้
จากการที่สอบถามกรมชลประทานหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเราก็ได้รับคำตอบในระดับหนึ่งแต่เราก็ยังมีข้อสงสัยว่าการดำเนินการตามโครงการนี้มันใช้เวลานานมาก 6-7-8 ปีแล้วงานก็ยังไม่แล้วเสร็จ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เขาก็ได้รับความเดือดร้อนมาโดยตลอดไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา จากข้ออ้างที่ว่าผลกระทบเกิดจากการเวนคืนพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่ถือครองพื้นที่ไม่แล้วเสร็จมีบางส่วนที่เวนคืนได้แล้วบางส่วนยังเวนคืนไม่ได้ จากการที่สอบถามพี่น้องประชาชนก็บอกว่าส่วนที่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยได้รับเวนคืนหมดแล้วยังเว้นแต่บริเวณที่ ถือครองโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์อันนี้ก็รองบประมาณที่ได้รับการจัดสรรเขาบอกธันวาคม 65 จะแล้วเสร็จจะได้เวนคืนแล้วก็ดำเนินการแล้วก็มีข้อสงสัยนะครับว่า เมื่อหมดสัญญาแล้วบริเวณที่ก่อสร้างหรือที่ดำเนินการน่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเว้นแต่บริเวณที่ยังไม่สามารถเวนคืนได้มันน่าจะเหลือไว้ตรงนี้เป็นปัญหาที่ยาวนานมากส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้เป็นอย่างมากครับในฐานะที่เป็นชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนครสวรรค์เราจะไม่ทนและไม่เฉยต่อการ กระทำทุจริตอย่างนี้ครับเพราะ อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือมีผลประโยชน์ใดๆเกิดขึ้นแอบแฝงพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็ยังไม่ได้รับอะไรต่างๆมากมายในโครงการที่ตั้งไว้ครับ
ปัญหาอุปสรรคจริงๆนะครับคือการก่อสร้างในระบบส่งน้ำเนี่ยก็คือผ่านที่ชาวบ้านคือเราทำคลองส่งน้ำนะครับก็จะต้องติดเขตที่ดินของชาวบ้านนะครับซึ่งปัญหาอุปสรรคหลักๆก็คือ การจัดหาที่ดินนะครับบางรายยอมไม่ใช้พื้นที่แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางรายคือต้องได้รับเงินค่าเวนคืนที่ดินของเราก่อนถึงจะมาก่อสร้างได้นะครับ แล้วก็บางรายก็ยินยอมนะครับเราก็เร่งรัดทำงานบางเจ้าเนี่ยเปลี่ยนมือนะครับแล้วก็ตกรังวัดเราแจ้งไปแล้วแหละแต่ว่า ไม่มีความพร้อมที่จะมาทำให้เราก็ต้องมาจัดระบบการรังวัดเข้าใหม่คือการส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้รับจ้างนะครับเราส่งมอบไปประมาณ 90% แล้วนะครับทีนี้พื้นที่ที่ต้องดำเนินการนะครับประมาณ143แปลงในส่วนนี้เรามีผลรังวัดเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันนะครับเราได้ตรวจสอบทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างจัดทำบัญชีก็คาดว่าที่จะส่งมอบพื้นที่ในส่วนนี้ให้กับผู้รับจ้างทำงานได้นะในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ2565นะครับส่วนที่ส่งมอบพื้นที่ไม่ได้เนี่ยสองส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งคือตกรังวัดนะครับประมาณ40แปลงนะครับโดยประมาณนะครับก็จะส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้รับจ้างทำงานได้ในช่วงเดือนมิถุนายน 66 แล้วก็เรามีแผนที่จะเร่งรัดการทำงานนะครับก็มีการประชุมกับผู้รับจ้างนะครับทุกเดือนเพื่อรับทราบปัญหาแล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานนะครับมีแผนที่จะเร่งรัดให้แล้วเสร็จนะครับภายในกันยายน 2566 ครับ
บริเวณพื้นที่ที่ไม่มีการเวนคืน บ้านท่าข้าม ตำบลห้วยน้ำหอม อำเภอลาดยาว ทำให้ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ และมีปัญหาการจ่ายเงินชดเชยที่ล่าช้า ตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้ เจ้าของบ้านต้องกู้เงินนอกระบบมาเป็นค่าย้ายบ้านออกจากแนวคลองกว่า 20,000 บาท แต่ชลประทานจ่ายเพียง 5,000 บาท เป็นอีกสาเหตุที่ชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือ
เราเข้าใจในบริบทของราษฎรในพื้นที่ที่ไม่อยากเสียแต่ว่าน้ำอยากจะได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องมาคุยกันให้เข้าใจทำความเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้คือเป็นไทม์ไลน์ในเรื่องของส่วนของที่มีผลรังวัดแล้ว143แปลงนะครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างตรวจสอบทรัพย์สินนะครับแล้วก็จัดทำบัญชีบางส่วนนะครับก็เห็นว่ามันจะใช้เวลาหลายเดือนนะครับก็มีขั้นตอนอยู่แล้วก็ประกอบกับทางเจ้าที่สถานที่ดินนะครับโดยที่กำนันพงศ์ทีมงานเนี่ยมีชุดเดียว นะครับก็ทำให้ไม่ match กับตัวพื้นที่เป้าหมายที่ต้องดำเนินการเพราะว่าเรามาคุยกันในส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของทีมงานจัดหาที่ดินแล้วก็ทีมผู้งานแล้วก็สิ่งสำคัญคือทางผู้จ้างนะครับภาพรวมในส่วน113แปลงเนี่ยโดยประมาณ 5.5 ล้านนะครับ ส่วนไอ้กรณีตกรังวัดก็ประมาณเกือบ5 ล้าน ก็วงเงินที่ต้องของงบประมาณเนี่ยมาจ่ายค่าที่ดินให้กับราษฎรนะครับประมาณ10 ล้านเลขกลมๆนะครับในการทำงานของกรมชลประทานเนี่ยคือเราต้องส่งมอบพื้นที่ให้กับ ราษฎรก่อนนะครับ แต่ว่าเคสเนี้ยคือเป็นเคสที่เราสร้างอ่างเก็บน้ำเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็ราษฎรในท้องที่จำเป็นต้องใช้น้ำมีตุ่มแล้วแต่ยังไม่มีสายยางก็ต้องเร่งทำสายยางผลิตสายยาง ทีนี้ที่ดินเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนเนี่ย 3,000 แปลงนะครับมันตัวเลขค่อนข้างเยอะ แล้วก็การลงพื้นที่เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของที่ดินนะครับ เราก็เล็งเห็นว่าเราได้เตรียมความพร้อมมาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับคือก่อนเริ่มงานเนี่ยเราความพร้อมที่จะส่งมอบพื้นที่ให้กับผู้รับจ้างได้เนี่ยประมาณ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งแล้ว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็คือ ก่อสร้างไปแล้วก็เคลียร์เรื่องที่ดินแล้วก็ส่งมอบให้กับผู้จ้าง